แล้วแพ้มาก ก็คือว่าเม็ดเลือดขาวเขาเหลือแค่1,000เดียว
อื
คือเม็ดเลือดขาวปกติ
ม
6,000 นะคะเหลือแค่1,000เดียวนะเม็ดเลือดแดงก็ลด
ครับ
เกล็ดเลือดก็ลดนะจำตัวเลขไม่ได้ เม็ดเลือดแดงกับเกล็ดเลือดเนี่ยนะสนใจเม็ดเลือดขาวก่อนนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่า อาจารย์ก็บอกมีตัวเนี้ยนะสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเขาบอกสนใจสนใจนะฮะก็วิ่งมาซื้อกันที่นี่แหละนะ2กล่องนะคะอูมินะเอาอูมิก่อนเลยนะแล้วก็เขาก็ถามว่าจะกินยังไงอาจารย์เนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะกิน8 โมงเช้าเลยนะคะเพราะเส้นลมปราณกระเพาะอาหารเนี่ยมันวิ่งผ่านหน้าอกพอดี
ครับ
นะฮะแล้วก็กิน10 โมงเช้าเวลาม้ามใช่ไหมฮะ คุมเรื่องต่อมน้ำเหลืองเนาะแล้วก็กิน4 โมงเย็นนะฮะเวลาของกระเพาะปัสสาวะนะฮะคุมทุกระบบนะฮะแล้วก็กิน6
ครับ
โมงเย็นเวลาไต4 ทุ่มเวลาความระบบความร้อนในร่างกาย
ครับ
นะกิน5 ซองนะ
ต่อวันนะครับ
ต่อวันค่ะ เสร็จเพราะเราเจอกันวันอาทิตย์นะเขาคือมาที่นี่เปิดปุ๊บเขากินเลยนะมาถึงก็กินกินกินเข้าไปเลยแล้วก็กินกินตามที่บอกเนี่ยนะฮะแล้วก็คือกินวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเขาตรวจนะคะ
ครับ
วันอังคารเนี่ยตรวจตอนบ่ายนะคะเขาก็กินแค่วันอังคารตอนเช้าอีก2 ซองใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าอันนี้เขาโทรมาบอกนะคะโทรมา thank you ก็คือเขาโทรมาบอกว่าอาจารย์หญิงเม็ดเลือดขาวขึ้นมา
ครับ
6,000 ค่ะ
โอ้3 วัน
2 วันครึ่ง
2 วันครึ่ง
2 วันครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
จากพันเป็น 6,000
จาก1,000เป็น 6,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังไงฮะเพราะว่าทุกคนจะได้ตื่นเต้นว่ามันไม่ใช่ว่ากินวันละซองนะห้ามกินวันละซองนะ
อื
ถ้าคนที่แบบอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขามีปัญหาเฉพาะหน้าเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็จัดเต็มนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราให้กินอย่างเงี้ยค่ะ5
ม ครับ
เวลาแต่ว่ามันเป็น5 เวลาก็คือเราก็บอกเขาตรงๆนะว่าคุณกินเวลาเนี่ยจะเท่ากับ40 ซองถ้าคุณกิน5 เวลาเนี่ยจะเท่ากับ200 ซอง
โอ
เขาก็มึนๆงงๆอยู่นะ
้
<laughs> เขาคงยังงงอยู่นะคะแต่อาจารย์ก็ให้ซีดีของอาจารย์ไปด้วยนะให้เขาไปดูอย่างเงี้ยนะก็
<laughs> ครับ
happy มากนะคะก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยขึ้นมา เต็มเลยนะคะเม็ดเลือดแดงก็ขึ้นเกล็ดเลือดก็ขึ้นนะทั้ง 3 ตัวขึ้นหมด
แล้ว อืม แล้วค่าปกติของภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวนี่ต้องประมาณเท่าไหร่
6,000 เนี่ยแหละค่ะ
6,000นี่คือขึ้นมาปกติเลย
ขึ้นมาเต็มเลยขึ้นมาปกติเลยค่ะหมองงเลยอะบอกคุณไปทำอะไรมาเลย
โอ
<laughs> เพราะว่าก็คือเขาให้คีโมแล้วก็แพ้มากไงคือตอนที่เจอ1,000เนี่ยเขาทำท่าแบบ
้
จะไปจะไป
อื
<laughs> นึกออกไหมจะไปจริงๆนะ
ม ครับ
ก็คืออาจารย์เห็นแล้วก็สงสารเลยอะคือแบบว่าโอ๊ย ทำท่าจะไปนะมาลอกแมลก <laughs>
ครับ
ใส่วิกมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เนี่ยทานเข้าไป5 ซองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนที่เป็น
ครับ
นี่เพิ่งเจออีกคนหนึ่งนะ <laughs> ระดับ4เนี่ยนะอาจารย์ก็คงจะจัดเต็มอีกนะพวกนี้ก็คือว่าให้กินแบบว่าซองสองซองนี่ไม่ได้ผลนะเสียเวลาด้วยนะคะแล้วมันไม่ได้ผลนึกออกไหมคือมันได้ผลน้อยเพราะว่ามัน
ครับ
ปัญหาเขาไปเยอะแล้วเงี้ยนะฮะแล้วก็จัดเข้าไปเยอะๆแล้วก็พยายามถ้าจัดตรงเวลาในการชีวิตได้ก็จะช่วยเยอะแล้วก็จะมีอีก2เคสนะคะ
ครับ
ที่วันนี้ซื้อไปนะคะก็คือ4 กล่อง ก็คือเป็นไตวาย
อื
อันนี้ล้างไตเลยนะคนหนึ่งล้างไตคนหนึ่งยังไม่ล้างไตนะคะก็คือคนที่ล้างไตเนี่ยนะคะก็เขาก็คือคนล้างไตแล้วมันจะไม่มีแรง
ม ครับ
นะคะ อาจารย์จะให้กินอูมินะคะเวลา 6 โมงเย็นนะเวลาไตใช่ไหมคะแล้วก็เขาอายุน้อย แต่เป็นไตน่าจะเนื่องจากกินกุ้งกุลาดำนะอายุ30กว่าอาจารย์ก็ให้กินฮาร์ท นะก็คือไตกับหัวใจเนี่ยต้องให้กินคู่กันนะคะก็คือถ้าสมมติคนที่ <laughs> รุนแรงขนาดนี้คือล้างไตแล้วเนี่ยไว้ต่อไปเขาจะต้องบายพาสหรือบอลลูนนะอันนี้แน่นอน 100% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้กินคู่กันเพียงแต่ว่าฮาร์ทเนี่ยเราอาจจะให้เขากินแบบแค่ วันเว้นวันหรืออะไรเงี้ยคือกินป้องกันนะคะแต่ว่าอูมิเนี่ยจัดเต็มก็คือเขาก็อาการดีขึ้นจากไม่มีแรงก็คือมีแรงสดชื่นอะไรเงี้ยนะ แต่อีกเคสหนึ่งที่นครปฐมก็คือไตเหมือนกันแต่ยังไม่ล้างไตนะคะค่าไตเนี่ย ค่าไตจริงๆมันไม่ควรเกิน2เนาะ
ครับ
ของเขาเนี่ยคือประมาณ5
โอ
นะคะคือหมอ้สั่งล้างไตแล้วล่ะนะคะแต่ว่าเขาเจออาจารย์ในทีวีเพราะฉะนั้นเขาก็โทรมาถามว่าอาจารย์จะช่วยได้ไหมยังไงอะไรเงี้ยนะฮะเราก็บอกได้พอได้อยู่นะก็อย่างนี้เหมือนกันนะคะก็คือกินอูมิ6 โมงเย็นแล้วก็กินฮาร์ทตอนแต่นี่เขาอายุมากกินฮาร์ทตอน2 ทุ่ม
ครับ
นะคะก็ปรากฏว่าค่าไตตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ2เนี่ยค่ะ
โอ้
คือลดจาก5มาประมาณ2ประมาณ6 เดือนนะคะโอเควันนี้แชร์แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตบมืออาจารย์หมีนะครับขอบคุณมากครับกับประสบการณ์ของอาจารย์หมีนี้สุดยอดมากคือเคสหนักๆก็ต้องกินหนักๆหน่อยนะครับเวลาไปเจอเคสที่แบบว่าแบบเป็นเยอะๆก็อย่าแบบอุ้ยซองสองซองอยู่นะครับจริงๆแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทานเยอะนิดหนึ่งนะครับคุ้มแน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับเราก็